นิทานเรื่อง มดดำกับมดแดง ณใจกลางป่าลึก ที่เต็มไปด้วยต้นไม้เขียวชอุ่ม มีอาณาจักรมดเล็กๆสองแห่งตั้งอยู่ใกล้กัน อาณาจักรหนึ่งเป็นของมดดำ ส่วนอีกอาณาจักรหนึ่งเป็นของมดแดง ทั้งสองอาณาจักรเป็นศัตรูกันมานานหลายรุ่น เนื่องจากมดดำและมดแดง มีลักษณะนิสัยและวิถีชีวิตที่แตกต่างกันอย่างมาก มดดำเป็นพวกที่รักความสงบและขยันทำงาน พวกมันมักจะสร้างรังอยู่ใต้ดินที่แข็งแรงและมั่นคง ส่วนมดแดงมีนิสัยกล้าหาญและชอบการต่อสู้ พวกมันมักสร้างรังบนต้นไม้สูง พวกมันมักมองว่ามดดำเป็นพวกอ่อนแอ ขณะที่มดดำก็คิดว่ามดแดงหยิ่งยโสและชอบสร้างปัญหา วันหนึ่ง ในฤดูแล้งที่น้ำและอาหารเริ่มขาดแคลน ความตึงเครียดระหว่างสองอาณาจักรเริ่มทวีความรุนแรงขึ้น มดแดงเริ่มบุกเข้าไปในพื้นที่ของมดดำเพื่อหาอาหาร ทำให้เกิดการปะทะกันบ่อยครั้ง มดดำที่ต้องการปกป้องบ้านของตัวเอง ก็เริ่มวางกับดักและตอบโต้กลับ ผู้นำของอาณาจักรมดดำชื่อว่าท่านแม่ทัพดำ เป็นมดที่สุขุมและฉลาด เขาเชื่อว่าการแก้ปัญหาด้วยสันติวิธีคือทางออกที่ดีที่สุด ส่วนผู้นำของอาณาจักรมดแดงชื่อว่าแม่ทัพแดง เป็นมดที่มีพละกำลังและกล้าหาญ แต่บางครั้งก็ใจร้อน วันหนึ่ง แม่ทัพแดงส่งมดสายลับมาสอดแนมในอาณาจักรมดดำ แต่ถูกจับได้ แม่ทัพดำตัดสินใจไม่ทำร้ายมดแดง แต่ส่งตัวกลับไปพร้อมข้อความถึงแม่ทัพแดงว่า เราต่างมีชีวิตที่ต้องดูแล อย่าให้ความขัดแย้งระหว่างเราทำลายสิ่งที่สำคัญที่สุดของทั้งสองฝ่าย แต่แม่ทัพแดงมองว่านี่เป็นการแสดงความอ่อนแอของมดดำ จึงส่งกองทัพมาโจมตีอาณาจักรมดดำในคืนต่อมา การต่อสู้ระหว่างมดดำและมดแดง ยืดเยื้อหลายวัน ทั้งสองฝ่าย สูญเสียสมาชิกจำนวนมาก แต่ไม่มีใครได้รับชัยชนะเด็ดขาด จนกระทั่งวันหนึ่ง ท้องฟ้าก็มืดครึ้ม พายุฝนขนาดใหญ่ เริ่มถล่มป่าอย่างรุนแรง น้ำท่วมไหลบ่ามาถึงรังของทั้งสองฝ่าย รังของมดแดงที่สร้างบนต้นไม้ ถูกลมพัดพังลง ส่วนรังของมดดำที่อยู่ใต้ดิน ก็ถูกน้ำท่วมเช่นกัน มดทั้งสองฝูงที่เคยเป็นศัตรูกันหนีตายจากภัยพิบัติเดียวกัน ในขณะที่พวกมันพยายามเอาชีวิตรอด มดดำและมดแดง เริ่มช่วยเหลือกันโดยไม่สนใจความบาดหมาง มดดำช่วยมดแดงดึงใบไม้แห้งมาใช้เป็นแพลอยน้ำ ส่วนมดแดงก็ช่วยมดดำปีนขึ้นที่สูงเพื่อหลบภัย หลังจากพายุสงบลง มดดำและมดแดงก็ตระหนักว่า พวกมันสามารถเอาชีวิตรอดได้ เพราะความร่วมมือกัน ไม่ใช่เพราะการต่อสู้ แม่ทัพดำและแม่ทัพแดง จึงตกลงกันที่จะเลิกเป็นศัตรู และร่วมกันสร้างอาณาจักรใหม่ ที่ทั้งสองฝ่ายสามารถอยู่ร่วมกันได้ แม้พวกมันจะมีวิถีที่แตกต่างกัน แต่ก็พบว่า ความหลากหลายนี้เอง ทำให้อาณาจักรใหม่แข็งแกร่งกว่าเดิม ตั้งแต่นั้นมา มดดำและมดแดงก็อยู่ร่วมกันอย่างสันติ และส่งต่อเรื่องราวนี้ ให้รุ่นลูกรุ่นหลานเพื่อเตือนใจว่า การร่วมมือกันย่อมนำมาซึ่งความแข็งแกร่งยิ่งกว่าการต่อสู้เพื่อตัวเอง เรื่องนี้ สอนให้รู้ว่า แม้เราจะแตกต่างกัน แต่ถ้าเราใช้ความแตกต่างนั้นให้เกิดประโยชน์ร่วมกัน ความสามัคคีย่อมนำมาซึ่งความสำเร็จและความสงบสุขในที่สุด นิทานเรื่อง แมงมุมกับจิ้งจก ในบ้านหลังหนึ่งที่เงียบสงบ มีแมงมุมตัวหนึ่งชื่อว่ามุม มันอาศัยอยู่ที่มุมเพดานใกล้กับหน้าต่าง มุมใช้ชีวิตเรียบง่าย โดยการถักใยที่ละเอียดอ่อน เพื่อจับแมลงเป็นอาหาร มุมภูมิใจในใยที่ตัวเองสร้าง เพราะมันทั้งแข็งแรงและสวยงาม ใกล้ๆกันนั้น มีจิ้งจกตัวหนึ่ง ชื่อว่าจิก อาศัยอยู่ในรอยแยกของผนังบ้าน จิกเป็นจิ้งจกที่ว่องไว และชอบกินแมลงเป็นอาหารเหมือนกัน มันมักจะปีนป่ายไปรอบๆบ้านเพื่อหาเหยื่อ และบางครั้ง ก็มาขโมยแมลงที่ติดอยู่ในใยของแมงมุม โดยไม่สนใจความรู้สึกของมุม วันหนึ่ง มุมสังเกตว่ามีแมลงที่จับได้หายไปจากใยของมัน มันรู้สึกไม่พอใจ และตั้งข้อสงสัยว่า จิกเป็นตัวการ เพราะจิก มักจะมาป้วนเปี้ยนใกล้ใยของมัน มุมเอ่ยขึ้นด้วยเสียงที่เรียบสงบ แต่แฝงความไม่พอใจว่า เจ้าจิ้งจก ข้าสงสัยว่าเจ้าเป็นคนขโมยแมลงจากใยของข้าใช่หรือไม่ เจ้าจิ้งจก หัวเราะ และตอบอย่างไม่ใส่ใจว่า ก็แมลงตัวนั้นหลุดจากใยของเจ้าแล้ว ข้าก็แค่เก็บมากิน เจ้าไม่มีสิทธิ์มาโกรธข้า มุมรู้สึกโกรธ แต่ก็เลือกที่จะไม่เถียง มันตั้งใจว่าจะถักใยให้แน่นหนาขึ้น เพื่อป้องกันแมลงไม่ให้หลุดออกไป วันต่อมา มุมทำงานอย่างหนัก เพื่อถักใยที่แข็งแรงที่สุดในชีวิต มันใช้เวลาหลายชั่วโมง จนใยของมันกลายเป็นเหมือนผลงานศิลปะที่งดงาม แต่ถึงอย่างนั้น จิกก็ยังมาขโมยแมลงในใยของมันอยู่ดี มุมพูดด้วยความโกรธว่า เจ้าจิ้งจก ทำไมเจ้าไม่หาอาหารด้วยตัวเอง ทำไมต้องมาขโมยสิ่งที่ข้าหามาด้วยความยากลำบาก จิกตอบกลับไปด้วยความเยาะเย้ยว่า ข้าก็หาอาหารด้วยตัวเองนี่ไง แค่เจ้าไม่สามารถปกป้องสิ่งที่เป็นของเจ้าได้เอง เจ้าอย่ามาโทษข้าเลย คำพูดของจิก ทำให้มุมหมดความอดทน มันคิดหาวิธีที่จะปกป้องใยของมันและอาหารของมัน ในคืนหนึ่งที่มืดสนิท มุมวางแผนกับเพื่อนแมงมุมตัวอื่นๆ มันสร้างใยดักไว้ใกล้รอยแยกที่จิกอาศัยอยู่ เมื่อจิกออกมาขโมยแมลงตามปกติ มันก็ถูกใยเหนียวหนึบของแมงมุมจับไว้ จิกพยายามดิ้นรนอย่างหนัก แต่ก็ไม่สามารถหลุดออกมาได้ มุมเดินเข้ามาใกล้และพูดว่า เจ้าจิ้งจก เจ้าเห็นหรือไม่ว่าความโลภของเจ้าทำให้เจ้าตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ จิกที่หมดทางสู้จึงพูดด้วยน้ำเสียงสำนึกผิดว่า ข้าขอโทษ ข้าไม่ควรขโมยอาหารของเจ้า ข้าขอให้เจ้าปล่อยข้าไป และข้าสัญญาว่าจะไม่ทำอีก มุมได้ยินดังนั้นก็ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่มันก็เลือกที่จะปล่อยจิกไป เพราะมันเชื่อว่า ทุกชีวิตควรได้รับโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง หลังจากนั้น จิกก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง มันเริ่มหาอาหารด้วยตัวเอง โดยไม่พึ่งพาใยของแมงมุมอีกต่อไป และมันก็ช่วยกำจัดแมลงที่มารบกวนใยของแมงมุมด้วย ไม่นานนัก มุมและจิกก็กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน พวกมันช่วยกันดูแลบ้านหลังนั้น และทั้งสองก็ได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญจากกันและกัน มุมได้เรียนรู้ว่า ความเมตตาและการให้อภัย สามารถเปลี่ยนแปลงผู้อื่นได้ ส่วนจิกได้เรียนรู้ว่า ความพยายามและการพึ่งพาตัวเองนำมาซึ่งความภาคภูมิใจและความสัมพันธ์ที่ดี นิทานเรื่องนี้ สอนให้รู้ว่า ความขยันหมั่นเพียรและการพึ่งพาตนเอง เป็นสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิต และการให้อภัยสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เลวร้ายให้กลายเป็นสิ่งที่ดีได้เสมอ นิทานเรื่อง นกกระจอกไร้รัง ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีป่าทึบที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ และสัตว์ป่านานาชนิด ใกล้ป่านั้นมีต้นไทรเก่าแก่ที่ยืนต้นมาอย่างยาวนาน บนต้นไทรนี้เป็นที่อยู่ของนกกระจอกหลากหลายครอบครัว พวกมันสร้างรังอยู่ตามกิ่งไม้ สร้างชุมชนเล็กๆที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น วันหนึ่งในฤดูใบไม้ผลิ นกกระจอกตัวเล็กๆชื่อว่าเจ้าน้อย ได้ถือกำเนิดขึ้น เจ้าน้อยเป็นนกกระจอกที่กระตือรือร้นและอยากรู้อยากเห็น มันมีพ่อแม่ที่คอยดูแลและให้อาหาร แต่เมื่อเจ้าน้อยเติบโตขึ้น มันเริ่มตั้งคำถามกับโลกที่มันอยู่ แม่ครับ ทำไมเราต้องอยู่แต่บนต้นไทรนี้ ทำไมเราไม่ออกไปค้นหาโลกกว้าง แม่ของมันตอบว่า เจ้าน้อยเอ๋ย โลกภายนอกอาจกว้างใหญ่ก็จริง แต่ที่นี่คือบ้านของเรา เราปลอดภัยและมีอาหารเพียงพอ แต่คำตอบนั้นไม่อาจหยุดยั้งความอยากรู้อยากเห็นของเจ้าน้อยได้ เมื่อเจ้าน้อยเติบโตจนสามารถบินได้อย่างมั่นคง มันตัดสินใจออกจากรัง แม้พ่อแม่จะเตือนว่า โลกภายนอกนั้นเต็มไปด้วยอันตราย แต่เจ้าน้อยเชื่อว่าการออกไปค้นหาชีวิตใหม่ คือสิ่งที่มันต้องทำ มันบินไปยังทุ่งหญ้าที่กว้างใหญ่ ที่นั่น มันพบกับนกกระจิบที่มีรังเล็กๆ ทำจากฟางหญ้า นกกระจิบพูดกับเจ้าน้อยว่า เจ้าควรสร้างรังของตัวเอง เพื่อป้องกันอันตรายจากพายุและสัตว์นักล่า เจ้าน้อยตอบไปว่า ข้าต้องการสำรวจโลกก่อน แล้วจึงค่อยคิดเรื่องสร้างรัง เจ้าน้อยบินต่อไปจนถึงชายป่า มันพบกับนกอินทรีที่กำลังล่าเหยื่อ นกอินทรีจ้องมองเจ้าน้อยด้วยสายตาที่ดุดัน และถามว่า เจ้านกน้อย เจ้ามาทำอะไรที่นี่ โดยไม่มีที่หลบภัย เจ้าน้อยรู้สึกหวาดกลัว แต่มันตอบว่า ข้าต้องการค้นหาชีวิตที่ต่างออกไป ข้าไม่อยากติดอยู่ในกรอบของการสร้างรัง นกอินทรีหัวเราะเสียงดังและพูดว่า โลกนี้เต็มไปด้วยอันตราย หากเจ้าไม่มีที่หลบภัย เจ้าจะเอาตัวรอดได้อย่างไร เจ้าน้อยเริ่มรู้สึกถึงความโดดเดี่ยว และความไม่มั่นคง มันบินต่อไปโดยไม่รู้ว่าจุดหมายอยู่ที่ไหน คืนหนึ่ง พายุใหญ่พัดกระหน่ำไปทั่วป่า ลมแรงพัดกิ่งไม้หัก และฝนตกหนักจนทุ่งหญ้ากลายเป็นโคลน เจ้าน้อยพยายามหาที่หลบภัย แต่มันไม่มีรังเป็นของตัวเอง มันบินไปจนพบโพรงไม้เล็กๆ ซึ่งมีนกกระจิบที่มันเคยพบพักอยู่ นกกระจิบเปิดโพรงให้เจ้าน้อยเข้ามาหลบพายุ นกกระจิบพูดว่า เห็นไหมล่ะ เจ้านกน้อย รังเล็กๆนี้ช่วยให้เรารอดจากพายุได้ เจ้าน้อยรู้สึกขอบคุณและเริ่มเข้าใจว่า การมีบ้านเป็นของตัวเองนั้นสำคัญเพียงใด เมื่อพายุพัดสงบลง เจ้าน้อยตัดสินใจกลับไปยังต้นไทรบ้านเกิด มันรู้แล้วว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การออกไปค้นหาโลกกว้าง แต่คือการที่มีพักพิงที่ปลอดภัยและอบอุ่น มันเริ่มสร้างรังเล็กๆของตัวเอง และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ร่วมกับครอบครัวและเพื่อนๆในชุมชนต้นไทร เจ้าน้อยได้เรียนรู้ว่า ชีวิตที่มีความมั่นคงและปลอดภัย คือพื้นฐานของความสุข แม้การออกไปค้นหาโลกใหม่จะน่าตื่นเต้น แต่สุดท้ายทุกชีวิตล้วนต้องการบ้านที่ให้ความอบอุ่นและการพักพิง นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า แม้โลกภายนอกจะเต็มไปด้วยสิ่งที่น่าค้นหา แต่การมีบ้านที่มั่นคงและปลอดภัย เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เรามีความสุขในระยะยาว และความอยากรู้อยากเห็น ควรคู่กับการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ในชีวิต นิทานเรื่อง หุ่นไล่กา ในทุ่งนากว้างใหญ่กลางชนบท มีหุ่นไล่กาตัวหนึ่ง ยืนตระหง่านอยู่กลางแปลงข้าวที่เขียวขจี หุ่นตัวนี้ถูกชาวนาชราใช้เศษผ้าขาดๆและไม้ไผ่มาประกอบเข้าด้วยกัน มันไม่ได้มีชื่อเสียงเรียงนาม และไม่มีใครใส่ใจในตัวมันเลย ยกเว้นเพียงชาวนาผู้สร้างมันขึ้นมา เพื่อปกป้องผลผลิตในทุ่งนา ในฤดูฝนที่ข้าวในนาเริ่มออกเมล็ด ฝูงกาจำนวนมากบินมาเกาะที่ทุ่งนา เพื่อหากินเมล็ดข้าวสดๆ หุ่นไล่กาแม้จะดูน่ากลัว แต่ก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆ นอกจากยืนดูเฉยๆ ฝูงกาบินวนไปรอบๆ และหัวเราะเยาะหุ่นไล่กา เจ้านี่ไม่มีชีวิต เจ้าไม่มีทางทำอะไรพวกเราได้ พวกมันแทะเมล็ดข้าวและทำลายต้นข้าวจนเสียหาย ชาวนาชายชราที่เฝ้ามองอยู่ รู้สึกทุกข์ใจและเอ่ยกับหุ่นไล่กาว่า เจ้าหุ่นเอ๋ย แม้เจ้าจะไม่เคลื่อนไหวได้ แต่เพียงแค่ยืนอยู่ที่นี่ เจ้าก็ช่วยปกป้องข้าวในนาของข้าได้มาก ข้าขอบใจเจ้ามาก หุ่นไล่กาฟังคำพูดนั้น แล้วก็รู้สึกดีใจ แม้ว่ามันจะไม่สามารถเคลื่อนไหวหรือพูดตอบโต้ได้ แต่มันก็ภูมิใจในหน้าที่ของตนเอง วันหนึ่ง มีนกกระจอกตัวเล็กๆ บินมาเกาะบนแขนของหุ่นไล่กา นกกระจอกไม่ได้มาทำลายข้าว แต่มันมาหาที่พักผ่อนจากการบินไกล มันเอ่ยขึ้นว่า เจ้าเป็นหุ่นไล่กาที่ดูแตกต่างจากตัวอื่น เจ้าไม่ได้ดูน่ากลัวเหมือนหุ่นตัวอื่นๆ ทำไมเจ้าถึงยืนอยู่อย่างโดดเดี่ยวเช่นนี้ หุ่นไล่กาไม่สามารถพูดได้ แต่นกกระจอกก็สังเกตเห็นเศษผ้าขาดๆและไม้ไผ่ที่เริ่มผุพัง มันเข้าใจได้ทันทีว่า หุ่นไล่กาตัวนี้อุทิศตนเพื่อปกป้องข้าวในนา แต่มันไม่เคยได้รับการดูแล นกกระจอก จึงบินไปบอกเพื่อนๆของมันว่า อย่าได้ทำลายข้าวในทุ่งนี้อีก เพราะหุ่นไล่กาตัวนี้ เป็นผู้เสียสละ ที่ทำหน้าที่อย่างเงียบๆ เมื่อฤดูฝนมาถึง พายุใหญ่โหมกระหน่ำมาที่ทุ่งนา ลมแรงพัดเศษผ้าของหุ่นไล่กาจนขาดรุ่งริ่ง ไม้ไผ่ที่เป็นโครงของมันก็หักลง ชาวนาพยายามซ่อมหุ่นไล่กา แต่ก็ไม่อาจฟื้นฟูมันให้กลับมาเหมือนเดิมได้ ในขณะที่หุ่นไล่กากำลังจะล้มลง ฝูงนกกระจอกที่เคยได้รับความเมตตาจากมันบินมารวมตัวกัน พวกมันช่วยกันเอาใบไม้และฟาง มาปิดรอยแตกของหุ่นไล่กา และช่วยชาวนาปักไม้ไผ่ใหม่ให้มั่นคง เมื่อพายุสงบลง หุ่นไล่กากลับมายืนตระหง่านอีกครั้ง แม้มันจะไม่ได้เหมือนเดิมทุกประการ แต่มันก็ยืนอยู่ได้ด้วยแรงสามัคคีของเพื่อนนกกระจอก และความเมตตาของชาวนา ตั้งแต่นั้นมา ฝูงกาไม่กล้าบินเข้ามาในทุ่งนาอีกเลย เพราะพวกมันรู้สึกถึงความอบอุ่นและพลังที่ซ่อนอยู่ในหุ่นไล่กาตัวนี้ นิทานเรื่องนี้ สอนให้รู้ว่า ความเสียสละและความเมตตาที่แท้จริง ไม่ต้องการคำชมหรือรางวัล แต่จะได้รับความตอบแทนในรูปแบบของความสามัคคีและมิตรภาพที่ยั่งยืน